กลับมาที่จังหวัดเพชรบุรีในเขตของอำเภอชะอำกันบ้างนะคะ เจ้าหน้าที่จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ พร้อมด้วยนักบินนะคะ แล้วก็นักข่าวร่วมกันบินตรวจสอบผืนป่าแก่งกระจานค่ะ เพื่อที่จะนำภาพถ่ายที่ได้ทางอากาศนะคะ ไปแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าค่ะ เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่จากกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ประสานกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนำเฮลิคอปเตอร์จำนวน 6 ที่นั่ง บินขึ้นสำรวจผืนป่าอุทยานแห่งชาติ แก่งกระจานในเขตอำเภอแก่งกระจานและอำเภอหนองหญ้าปล้อง โดยใช้เวลาในการบินสำรวจประมาณ 1 ชั่วโมง ซึ่งเส้นทางบินสำรวจไม่พบว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าและไม่มีสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำแม่น้ำเพชรบุรี พบเพียงปริมาณน้ำในเขื่อนแก่งกระจานที่อยู่ในภาวะน่าเป็นห่วง มีปริมาณน้ำเหลือน้อย อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นอกจากนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มป่าแก่งกระจานที่ประเทศไทยได้นำเสนอเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอีกด้วยอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมีพื้นที่ครอบคลุมอยู่ในท้องที่อำเภอแก่งกระจาน อำเภอหนองหญ้าปล้อง อำเภอท่ายาง อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี และอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นอุทยานแห่งชาติที่สมบูรณ์ เป็นป่าต้นน้ำลำธารของลุ่มแม่น้ำเพชรบุรี และแม่น้ำปราณบุรี มีเอกลักษณ์ทางธรรมชาติที่น่าสนใจหลายแห่งเช่น ทะเลสาบ น้ำตก ถ้ำ หน้าผาที่สวยงาม อีกทั้งยังเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่มากที่สุดของประเทศ คือมีเนื้อที่ประมาณ 2,915 ตารางกิโลเมตร กลับเข้าสู่ห้องข่าวกันอีกช่วงหนึ่งมาติดตามข่าวในเขตของอำเภอชะอำค่ะพบวัตถุโบราณกลางทุ่งบริเวณเขาตาจีนอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ นักโบราณคดีได้เข้าร่วมตรวจสอบซึ่งเบื้องต้นก็คาดว่าอาจจะเป็นศาสนสถานนะคะ สมัยทวารวดี เตรียมนำเข้าพิสูจน์ค่ะเพื่อทำการอนุรักษ์ต่อไป เวลาประมาณ 15 นาฬิกาของเมื่อวานนี้นางสาวพยุงวงน้อย นักโบราณคดีชำนาญการสำนักศิลปากรที่ 1 ราชบุรีนำคณะเจ้าหน้าที่เดินทางเข้าสำรวจพื้นที่ทุ่งโล่งกว้างในเขตของหมู่ที่ 9 ตำบลนายาง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบวัตถุโบราณเป็นอิฐสีแดงเก่าแก่ ซึ่งอาจจะเป็นวัตถุโบราณ หลังจากที่บริเวณทุ่งเศรษฐีพื้นที่ใกล้เคียงกันเคยถูกค้นพบวัตถุโบราณมาก่อนหน้านี้นางสาวพยุงวงน้อยนักโบราณคดีชำนาญการสำนักศิลปากรที่ 1 ราชบุรีเปิดเผยว่าหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านจึงเดินทางเข้ามาสำรวจพื้นที่เพื่อนำไปเสนอให้ผู้บังคับบัญชารับทราบและดำเนินการตรวจพิสูจน์ให้แน่ชัดและจากการสำรวจในเบื้องต้นคาดว่าพื้นที่แห่งนี้อาจเคยเป็น ศาสนสถานโดยพบยอดเจดีย์และอิฐแดงที่ใช้ในการก่อสร้างนั้นมีการใช้แกลบเป็นส่วนผสมในการเผาจนมีสีแดงโดยส่วนใหญ่จะพบว่าเป็นอิฐที่มักจะสร้างในสมัยธราวดีอย่างไรก็ตามจะต้องรอผลพิสูจน์ให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งต่อไป
ตรงนี้เป็นศาสนสถานสมัยทวารวดี ก็มีการขุด คลอง ส่งน้ำหรืออะไรไม่รู้นะ แต่ว่าก็คนในพื้นที่อะไรเงี้ยชาวบ้านเขาเห็นเขาก็เลยบอกว่าเจออิฐลักษณะแปลกๆก็ให้มาดูหน่อย พอมาดูคือเป็นลักษณะเป็นอิฐหนาลักษณะพิเศษนะคะ ก็จะเหมือนกับอิฐที่ สร้างศาสนสถานที่ทุ่งเศรษฐี เป็นเขาเรียกศาสนสถานก็อาจจะเป็นเนินเจดีย์อะไรสมัยยุคนั้น ก็ในเขาเรียกว่าสมัยยุคทวารวดีก็จะเป็น พันกว่าปีมาแล้วนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นศาสนสถานในพุทธศาสนาแหละเป็นเนินเจดีย์เป็นอะไรเงี้ย
พอมาตรวจแล้วเป็นไร
ก็ต้องนำเรื่องนำข้อมูลเนี่ยไปเสนอกับทางส่วนเรียกอะไรเบื้องบนนะคะ ก็หัวหน้างาน ก็เป็นผู้อำนวยการสำนักศิลปกรรมที่เมืองราชบุรีก็จะนำเสนอไปว่าเจอหลักฐานอะไรบ้าง แล้วก็จะเสนอแนวทางว่า เราควรจะทำยังไงกับพื้นที่ตรงนี้ แต่ว่าจากลักษณะที่การขุดลักษณะเนี้ย คืออาจจะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตัวใช้แบบเครื่องมือหนักในการขุดพอขุดมันก็จะทำให้หลักฐานเสียหายมากกระจาย อย่างที่จะเป็นฐานที่ให้เราเห็นว่ามันจะพอเป็นรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมอะไรเงี้ยมันก็ไม่เห็น กะว่าจะทำประสานกับผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็จะแจ้งนะทำแจ้งมาทางอำเภอนะคะ บอกว่าให้ช่วยกันทำความเข้าใจกับคนในพื้นที่ว่า หลักฐานตรงนี้คือหลักฐานที่แสดงถึงพัฒนาการสำคัญของ ประวัติศาสตร์ในช่วงหนึ่งของที่ในประเทศไทย
ด้านของนายวันเขียวชอุ่มสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนายางเขต2ได้เดินทางลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วยเปิดเผยว่าพื้นที่แห่งนี้เดิมเป็นพื้นที่ทำนาต่อมามีบริษัทเอกชนเข้ามาซื้อที่ดินและขณะทำการปรับปรุงพื้นที่จึงได้ขุดพบวัตถุโบราณดังกล่าว
พื้นที่เดิมมันเป็นป่า นะตรงนี้มันเป็นป่านี่ว่าไอ้เหมือนที่ว่าบริษัทมาซื้อที่ไว้อะ แล้วเขาก็มาขุดปรับปรุงที่ของเขา แล้วก็มาเจอไอ้เนี่ย วัตถุโบราณตรงนี้
สำหรับการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์4ภาคโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่มีกว่า 170 โรงนะคะทั่วประเทศได้จัดให้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะซึ่งครั้งนี้ถือว่าจัดขึ้นเป็นครั้งแรกด้วยแล้วก็ต้องสร้างความยินดีให้กับเด็กๆอย่างมากเลยนะคะเพราะงานนี้ได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยค่ะ พิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการได้จัดขึ้นในช่วงบ่ายของวันที่ 20 เมษายน 2554 โดยได้รับเกียรติจากนายสมบัติคุรุพันธ์ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานเปิดการแข่งขันพร้อมด้วยพลตำรวจโทประยูร อมฤต ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ครูผู้ฝึกสอนและทีมนักกีฬาเข้าร่วมในพิธีการจัดการแข่งขันกีฬาโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนร่วมกับสำนักการกีฬากรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดให้เกิดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนภาคทั้ง 4 ภาคทั่วประเทศ 174 โรงรักการออกกำลังกายรักการเล่นกีฬามีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์และวัฒนธรรมซึ่งกันและกันสำหรับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้แบ่งออกเป็น 5 ประเภทได้แก่แชร์บอล เซปักตะกร้อ ชักเกยอร์ วิ่งวิบาก และวิ่งผลัดกระสอบ นอกจากนี้ยังจัดให้มีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน อาทิวิ่งวิบาก เดินกะลา และวิ่งเปรี้ยว ลูกโป่งน้ำ เป็นต้น ซึ่งการจัดการแข่งขันครั้งนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ คะแนนรวมการแข่งขันกีฬา โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครั้งที่ 1 ประจำปี 2554 ในครั้งนี้ด้วย
นี่เป็นการที่ให้ไปก่อนที่เราจะมีจำนวนไปเพิ่มท่านที่สามครับคนสาม
ที่หอประชุมของโรงเรียนการกำลังสำรองศูนย์การกำลังสำรองค่ายธนรัตน์อำเภอปราณบุรีพันเอกเทียนศักดิ์รื่นเริงรองผู้บัญชาการโรงเรียนการกำลังสำรองศูนย์การกำลังสำรองเป็นประธานพิธีเปิดการศึกษาหลักสูตรนายทหารสัสดีชั้นต้นรุ่นที่ 24 ประจำปี 2554 ที่จัดขึ้นตามหลักสูตรประจำปีงบประมาณ 2554 ที่กำหนดให้โรงเรียนการกำลังสำรองศูนย์การกำลังสำรองเปิดการศึกษาหลักสูตรนายทหารสัสดีชั้นต้นโดยมีระยะเวลาการศึกษาตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน 2554 ถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2554 รวม 14 สัปดาห์ มีผู้เข้ารับการศึกษาเป็นนายทหารสัญญาบัตรชั้นยศร้อยโทถึงร้อยเอกที่ปฏิบัติหน้าที่ในสายงานสัสดีตามแผนการศึกษาจำนวน 40 นาย กองทัพอากาศฝากเข้ารับการศึกษาจำนวน 2 นาย รวม 42 นาย